Tell me fantastic.
The action.
Cuek jo no, ta suka.
DJ Remix.
Tisattasahassāni namāmi ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca.
เฮ้ย มึงจะมายืนโยกอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ายืนโยกงี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย บอกแล้วอย่ากิน อย่ากิน กินแล้วมันเมา เฮ้ย ตัวอะไรครับ นกอะไรครับ นกอะไรครับ
ผมกับผี มันต่างกันตรงที่ ผีอ่ะมันหลอกคุณ แต่ผมอ่ะมันรักคุณ
ว้าย คำคมบาดใจ
โถเหยิน
นี่ ปิ้งให้ด้วยเห็นปะ
ว้าว
อ่ะ เป็นไง ลูกค้า อีกคนนึงมา ใจขึ้นมา จะได้ไม่กินเหรอ
ลองจับหัวใจนั่นไงยังไม่หยุดเต้น มันยังเต้นตุ๊บตับ นี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้าง ก็ช่างหัวมัน กัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่นเบื่อย่อท้อ ถึงน้ำตาคลอ บอกไปเลยยังไหว ลุยพร้อมชน ไม่ต้องสนหน้าไหน เพราะใจกูยังได้อยู่
โอ้ย แมว โอ้ย แม่ แม่ มา เดี๋ยวพี่ให้กินเองก็ได้มา ได้เอามาเข้าบ้านด้วย เอามา เดี๋ยวเอาตังค์ให้แป๊บนึง
รุนแรงจะตาย
ก็กำลังเท่านี้แหละนี่ มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง ปงลาง เสียงกุญแจดัง ปงลาง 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 เสียงกุญแจดัง ปงลาง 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 ปงลาง
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโถ
มานี่เลยทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวกูจะตีมึง ไอ้ยูโร
บ้านขายดีบ้านหลังนี้ซื้อมา 2 ปีกว่าแล้วค่ะ นิมนต์ซื้อมาพร้อมกันกับซื้อน้อง ข้างในเนี่ยกว้างมากนะคะ ถ้าเข้าไปนั่งกับขายดีเนี่ย คนนั่งได้แบบ 5-6 คนเลยค่ะ
ไปก่อน โอเค บ๊ายบาย
เป็นบ้านที่นิมนต์อยากรีวิวให้มากๆ เพราะว่าซื้อมาแล้วมันครบจบจริงๆ ตัวบ้านเนี่ยมาพร้อมกับกระจก 3 ด้านนะคะ มีกระจก มุ้งลวด แล้วก็ตะแกรงกันกัด ด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นตะแกรงกันกัดไม่ให้น้องหมาเนี่ยกัดโดนมุ้งลวดหรือว่ากัดโดนกระจกนะคะ ส่วนพัดลม แอร์เนี่ยติดตั้งมาให้ครบไม่ต้องติดตั้งเพิ่มค่ะ ส่วนใครที่กลัวในเรื่องของการทำความสะอาด เขามีรูระบายน้ำแบบนี้ให้ฉีดพ่นสบายเลย ส่วนอันนี้นิมนต์ติดตั้งเองนั่นคือกล้องวงจรปิด เอาไว้ดูขายดีเวลาเขาชัก หรือว่าถ้าเขามีอาการอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ดูย้อนหลังได้ว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ กลางวันอ่ะขายดีก็จะอยู่ในบ้านกับคนปกติเลยค่ะ จะมานอนที่นี่ในช่วงแค่ตอนกลางคืน ซึ่งน้องเนี่ยติดบ้านหลังนี้มากนะคะ ก่อนนอนก็จะมาและตะกุยกระจงกระจกนะคะ ก็ต้องพามานอนค่ะ
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่า ใช้เขย่าขย่มและเตะ ตวัดกลับเหมือนจระเข้ ใช้ท่อนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะ ที่มานะอดทนต่อสู้ ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครู ดูไม่เหมือนมวยใดๆ นี่คือ